ก็เมื่อเราได้ตัว ตำแหน่งนะฮะหรือ position ของ ตัว clamp เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกมาที่ตัว turntable เนาะแล้วก็มาทำการ create logic block นะฮะก็ให้เลือก ตำแหน่งนะครับ open close นะฮะแล้วก็โอเคไป แต่ว่าในนี้ผมเลือกไว้แล้วเนาะก็ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะฮะก็ให้ไปที่ edit logic resource นะฮะ อันนี้ก็คือผลจากการที่เราเลือกเสร็จนะก็จะมี พารามิเตอร์นะครับที่เป็นเซนเซอร์แล้วก็ output นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อันนี้ก็จะเป็น output นะฮะอันนี้ก็จะเป็น input นะครับ พารามิเตอร์ที่เป็นเซนเซอร์ต่างๆ อันนี้ก็เราก็เลือกเป็นตัว default ไว้นะครับ อันนี้เราก็จะได้ในส่วนของ logic block เสร็จแล้วเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาตามกันต่อนะในส่วนของ virtual commissioning นะครับ